บอร์ดเกม เกมขยะมหาสนุก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่ การจัดการขยะกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เกมขยะมหาสนุกนี้ทำขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักให้ความรู้แก่ผู้เล่น และแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการแยกขยะอย่างถูกต้อง ผ่านแนวคิด 3R เพื่อลดมลพิษทางอากาศ รูปแบบของเกมนี้จำลองสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน ผู้เล่นจะต้องตัดสินใจเลือกจัดการขยะแต่ละประเภทอย่างเหมาะสม โดยอาจทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ นอกจากการสร้างความรู้ความเข้าใจแล้ว ยังช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การวางแผน และการตัดสินใจอย่างมีความรับผิดชอบ พร้อมทั้งปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม ความมีวินัย และความร่วมมือ เพื่อให้ผู้เล่นตระหนักว่าทุกคนมีส่วนในการรักษาโลกใบนี้ร่วมกันได้ เกมนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่ 2-4 คน ระยะเวลาการเล่น 20-30 นาที อายุที่เหมาะสม เหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ 7 ปีขึ้นไป บอร์ดเกมจะประกอบไปด้วย 1. บอร์ดเกม 2. การ์ดคำสั่ง จำนวน 48 ใบ ผู้เล่นจะต้องทำตามคำสั่งบนการ์ด นี่คือหน้าตาของการ์ดคำสั่ง ตัวอย่างเช่นเลือกการ์ดขยะลงในถังขยะของตัวเอง 1 ใบ ให้เพื่อนคนถัดไปหยุดเดิน 1 ตา หยิบการ์ดขยะของเพื่อนคนละ 1 ใบ กลับมาไว้ใต้กอง 3. การ์ดขยะ มีจำนวน 48 ใบ แบ่งเป็นขยะ 4 ประเภท ประเภทละ 12 ใบ หน้าตาของการ์ดขยะ จะให้ข้อมูลในเรื่องของระยะเวลาในการย่อยสลาย และวิธีการจัดการขยะที่ถูกต้อง ผู้เล่นจะต้องเลือกการ์ดขยะให้ตรงกับถังขยะของตัวเอง 4. การ์ดถังขยะ ใช้สำหรับเลือกถังขยะก่อนเล่นเกม หรือเลือกวิธีอื่น ๆ ได้ตามความเหมาะสม 5. คู่มือเกม ภายในคู่มือจะมีคำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับเกม อุปกรณ์การเล่น วิธีการเล่น และแนวทางเกี่ยวกับขยะและการจัดการที่ถูกต้อง ขั้นตอนการเล่น 1. ผู้เล่นใช้การ์ดถังขยะ เพื่อเลือกถังขยะของตัวเอง 2. สับการ์ดคำสั่งและแจกให้กับผู้เล่นคนละ 4 ใบ ส่วนที่เหลือวางคว่ำไว้ในตำแหน่งที่กำหนด 3. สับการ์ดขยะและเปิดหงายการ์ดขยะในตำแหน่งที่กำหนดจำนวน 4 ใบ ส่วนที่เหลือวางคว่ำไว้บนกระดาน วิธีการเล่น 1. ผู้เล่นใช้การ์ดคำสั่งบนมือ เลือกหยิบการ์ดขยะลงในถังขยะของตัวเองให้ถูกต้อง 2. หากการ์ดขยะบนกระดานถูกหยิบออกไป ให้ผู้เล่นเปิดการ์ดขยะใบใหม่มาแทน 3. ส่วนการ์ดคำสั่งใบนั้นให้วางทิ้งในกองทิ้ง พร้อมหยิบการ์ดคำสั่งใบใหม่ขึ้นมาบนมือ 4. ผู้เล่นสามารถขัดขวางไม่ให้ผู้เล่นอื่นเก็บการ์ดขยะได้ ตามคำสั่งในการ์ดคำสั่ง 5. หากไม่มั่นใจในการเลือกการ์ดขยะ สามารถดูแนวทางตามคู่มือเกมได้ 6. ผู้เล่นใดเก็บการ์ดขยะได้ครบจำนวน 5 ใบก่อน จะเป็นผู้ชนะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเก็บขยะลงถังขยะให้ถูกต้องกันเถอะค่ะ